สวัสดีจ้ามื้อนี้น้องเอมิลี่กับแม่พากันมา เข้าในเมืองคนก็บ่ค่อยมีดอกจ้า เอมิลี่อยากขี่เรือ <laughs> Du kan inte se, du sitter ner, Excelin, titta där.
Mm.
Nej, det är läskigt. โอ้ยเขา
Men det var jag kolla.
Kolla, kolla, de har båt, bil också, bilbåt eller? Vad är det för något? มันคืออะไรเราต้องถ่าย มาพอดีเลย เรือหรือรถ อ๋อ เป็นรถก็ได้ เป็นเรือก็ได้ <laughs> ฮะ
Överallt här. Jo, de fina överallt. Tänkte jag någonting här.
มากวนเป็ด วันกินไข่เราก็มาหาไข่ มาหาไข่เป็ด มีบ่ไข่อ่ะ โอ้ ไข่บ่มี มีแต่ขี้น้อยซั่นว่า
Jag måste ha jacka.
ไม่เอาจัดการแล้ว โอ้ยฮ้อนสั่นบาดนี่
Mm. Vilken lång?
En eller två? เอามีขาเดียวเหรอ แม่นบ่แม่ลิ
Är det en eller två? Nej!
โอ้ skojar mig
Noll.
เจอพาไผ่ปะเฮาไปหาหน่อไม้